คดีนี้ก่อนคดีของหมอบุญก่อนแลวกันหมอบุญที่ทุกคนบอกว่าไม่อยากเรียกว่าหมอบุญแล้วครับครับเพราะว่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาที่ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการที่จะต้องตามตัวตัวหมอบุญนะครับเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยสำหรับเครือข่ายเนี่ยก็ รวบไปทั้งหมดทั้ง8คนลลใชจาก9เป็นคดีเครือข่ายผู้ต้งหาช่อโกงประชาชนนะคะเม็ดเงินเนี่ยณตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยที่รวมได้เบื้องต้นใช่ไหมคะ200กว่ารายเนี่ยกับมูลค่า7,500ล้านยังไม่ลืมจำได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้อดีตสภัยก็ไปร้องเหมือนกันถูกหลอกให้เซ็นอีก 8,000ล้านเพราะนั้นรวมเบ็ดเสร็จโครงการนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านหรือบางคนผู้เสียหายบางคนบอกว่าไปดูกันดีๆถ้ารวบกันดีๆอาจจะแตะ2 0 0 0 0ล้านใช่เพราะว่ามันมีจากนอกพื้นที่นครบาลอีกเยอะแล้วก็ยังมีที่จะร้องเรียนกันเข้ามาเพิ่มเติมยังไม่รู้ว่าไประดรมทุนในต่างประเทศหรือเปล่าเพราะว่าอย่างน้อย6โครงการที่พูดถึงเนี่ยเป็นโครงการที่ไม่ได้เอาเม็ดเงินเนี่ยมาระดรมทุนโครงการเวียดเนตต่างๆในประเทศแต่จะมีโครงการที่ไปเกิดขึ้นที่สปปลาวจะมีโครงการไปเกิดขึ้นที่เวียดนามและคง การที่เกี่ยวกับเรื่องของอินเทลเจนอะไรต่างๆโครงการและร,ริย่าอะไรต่างๆอ,อาจจะไปดึงเงินลงทุนจากต่างชาติอะไหรหรือเปล่า <S <S 2> <S 2> ใช่แต่ที่สําคัญเนี่ยหลายคนเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อภาพของหมอบุญวนาสินซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลกรุงเทพทน <S <S ใ,ชใช่ไหมคะ <S <S ใช่ครับแล้วก็ในที่สุดก็มีการพัฒนาก่อตัวจง เป็นบริษัทที่นําเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์มีการระดมทุนมหาศาลต่างๆมากมายภาพความน่าเชื่อถือและเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มันมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะคะพอมีการคิดจะต่อย,ยอดขยายโครงการให้มันเติบโตมากขึ้นแต่มีคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคลิปที่หมอบุญออกมาพูดในรัษณะเชิญชวนการลงทุน เมกราหกเจต้นปีนี้เองอเดี๋ยวน่าจะต้องลองไปฟังดูเพราะว่าก็เริ่มมีลงกันในโซเชียลบ้างแล้วะนะครับเอาลอาไปดูคลิปนี้กันหน่อยฟังดูแล้วเนี่ยเวลาคนที่สนใจจะลงทุนเนี่ยจะรู้สึกยังไงมันถูกโน้มน้าวไปได้ไหม<ช>เอาเราดูนะฮะเฉพาเมืองไทยเจ็ดโครงการจะใช้ประมาณหมื่นกว่าล้านนะครับแต่ต่างประเทศังไม่ตัวเลขยังไม่นิ่งเพราะว่า,เ,าเราที่เวียดนามเนี่ยเราเข้าให้เราถืออีกสี่สิบเปอร์เซ็นต สามคลินิกแรกที่จะทำเดือประมาณร้อยร้อยเจ็ดสิบล้านที่ลงทุนภายในเดือนหน้าส่วนโรงพยาบาลเนี่ยแต่ละแห่งก็ใช้ประมาณสามพันล้านเราสี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะกู้สักครึ่งมาเลเซียแล้วก็พม่าเราเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วตอนนี้ท็ไมขยายที่พมา่าแล้วครับของเราดีกว่าเยอะฮะหมอเราก็เก่งแล้วก็สำคัญไม่มีใครสู้เราคือเซอร์วิสไม่ดอย่างที่ผมพูดอ่ะผู้ช่วยพยาบาลการต้อนรับฝรั่งมาติดใจทุกคนเน่ะ เพราะฉะนั้นเราที่นำคนอื่นคือเขาเรียกว่าเซอร์วิสมาได้นะฮะไม่มีใครเหมือนเหมือนใครคือทำด้วยจิตใจไม่ใช่เงินนะของเราทุ่มเทจิตใจให้เพราะนั่นเป็นข้อด้เี่ยมเราเป็นไงคะ มีเห็นเมื่อกี้มีพูดถึงพมา่าเมียนมาด้วยนะฮะใช่ใช่มันไม่ใช่แค่เฉพาะโครงการที่5โครงการที่ตกเป็นข่าวตรงนี้ที่มันมีของต่างประเทศมีสอปป,อป,ปลาวกับเวียดนามใช่แล้วเวียดนามนีมม่สําคัญนะ,ะเขาบอกว่าอย่างน้อยจะเปิดนําร่องสาคลินิกคลินิกหนึ่งลงทุน3,000ล้านเขาให้เราถือหุ้น40%เหมายถึงหมอบุญพูดนะใช่หมายถึงให้ทางเครือโรงพยาบาลที่จะเข้าไปถือหุ้นเนี่ย40%ซรวมเบ็ดเสร็จแล้วยังไม่รวมโครงการในประเทศที่หมอบุญบอกว่า เฉพาะในประเทศเนี่ยหมื่นกว่าล้านต่างประเทศเนี่ยยังไม่ได้มีการเคราะราคาแต่เวียดนามดิลลุคิดแล้ว3โรงพยาบาล3 0 0 0คูณ 3, ก็9,000ล้านยังไม่รวมสปปาลาวมีลงทุนในพมา่าที่เขาบอกว่าเราเป็นหนึ่งอยู่แล้วบเบเสร็จสราะตะน่าจะททลุ2000 20, 0ล้านครับโอ้โหนี่คือคลิปที่ออกมาตั้งแต่ช่วงของการสร้างความน่าเชื่อถือต่างๆตั้งแต่ตอนต้นปีที่ผ่านมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มมีผู้เสียหายเนี่ยทยอยแจ้งความในเรื่องนี้มันมาตั้งแต่ช่วงประมาณ ปล,ปลายปลายปี2566แล้วแล้วพอมาต้นปีกลางปีปุ๊บก็เริ่มทยอยมากขึ้นเรื่อยๆผู้เสียหายเพิ่ม<ต>ขึ้นเ,เรื่อยๆแต่สังเกตว่ามการาเจหมอบุญมาตอกฝาหมุดสร้างความเชื่อมั่นอีกครั้งใช่มีการพูดถึงดีเทลรายละเอียดต่างๆของโครงการนะคะก็เลยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นมูลค่าความเสียหายก็เชื่อว่ามหาศาลทีเดียวตอนนี้นะคะตำรวจก็มีการออกหมายจับไป9นะคะคแล้วก็6ตัวเนี่ยสามารถรวบตัวได้และอีก2แม่ลูก ก็เข้ามอบตัวเป็นคู่แม่ลูกนะคะอดีตภรรยาแล้วก็ลูกสาวก็เข้ามอบตัวสอบปากคำวันนี้คงจะขอส่งฝากขังที่สารคายารัชดานะครับก็หมอบุญหรือหมอบุญเนี่ยแหละใช่ก็เหลือหมอบุญในเรื่องของการประสานตรงนี้ก็อาจจะต้องไปดูนิดนึงเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับการประสานการส่งตัวข้ามแดนเนี่ยนะฮะคือถ้าเกิดของเรากับทางจีนมันจะมีความตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการประสานกันได้แต่ทีนี้ การช่อโกงเนี่ยด้วยจํานวนมูลค่าความเสียหายตรงนี้อาจจะต้องขอความร่วมมือเพราะว่ามันไปครอบคุมอาจจะไม่ครอบคุมเรื่องของการช่อโกง่ะก็ต้องะะดูกันไปนะคะตอนนี้ก็ตามตัวหมอบุญเห็นมีข่าวว่าหมอบุญเนี่ยตั้งแต่29กาันยาที่ผ่านมาเดินทางออกจากประเทศไทยไปฮ่องกงแล้วก็ล่าสุดจากข้อมูลเนี่ยเห็นบอกว่าไปจีนละ,ะไม่รู้ว่าจากจีนจะต่อไปที่ไหนอย่างไรในส่วนของ,ของกระบวนการตามตัวก็ต้องตามตัวหมอบุญที่เขาบอกว่าเป็นตัวการหลอกระดมทุนแล้วก็รับผลประโยชน์ แต่มันก็ยังมีเครือข่ายที่รวบตัวมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเลข,ขาผู้จัดการที่ทําเอกสารสัญญากู้นะคะหรือทาเรื่องของการเบริกจ่ายเงินติดต่อโบเกอร์แล้วเขามีการชี้เป้าเหมือนกันว่า บุคคลสาคัญนอกจากหมอบุญแล้วสร้างความน่าเชื่อถือแล้วบุคคลที่สามารถไปเรียกว่าไประดมทุนเข้ามาได้เยอะแยะมากมายเนี่ย mm hmm. เขาบอกว่าบกเกอร์ broker, mm hmm. ผู้ชักชวนการลงทุน mm hmm. เขาบอกตรงนี้ก็เป็นหัวใจสําคัญนอกจากจะเอาโปรเจกต์ดีๆจากหมอบุญเนี่ยไปสื่อข่าวส่งความไปจูงใจไปพยายามเรียกความเชื่อมั่นและความเป็นโบกเกอร์มันมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วครับ mm hmm. ซึ่งเขาบอกกันว่าบกเกอร์ broker, เหล่านี้ก็มีส่วนแบ่งที่ได้ไม่น้อยทีเดียว3-5% mm hmm. ถ้าเทียบกับ เขาเรียกว่าถ้าทํามาหากินในตลาดหุ้นยังได้ส่วนแบ่งที่เป็นเปอร์เซ็นต์0.01แต่เนี้ย3-5เปอร์เซ็นต์ไม่น้อยมีคนชี้เป้าเลยว่าตัวการสําคัญนอกจากหมอบุญแล้วก็จะเป็นกลุ่มผู้ชักชวนการลงทุนนี่แหละที่ทําให้คนหลงเชื่อและสามารถระดมทุนได้มากมายขนาดนี้แล้วเกิดคำถามตามมาว่าแต่ละโครงการแต่ละโปรเจกต์ยังไม่ก่อกําเนิดขึ้นแล้วเงินที่ระดมทุนมาทั้งหมดไปไหนคะนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จากข่าวนะครับมีการส่งสํานวนเนี่ยเข้าไปทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ใช่เพราะทางตํารวจเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษก็เลยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา22หลังจากเริ่มมีการออกหมายจับเริ่มมีการติดตามนะคะตามหมายจับแล้วเนี่ยก็มีการส่งสํานวนนะคะไปให้ทาง DSI นะคะแล้วก็ทาง DSI ก็มีขั้นตอนกระบวนการจะรับหรือไม่รับไว้เป็นคดีพิเศษแล้วก็ส่งไปที่กองบริหารคดีพิเศษนะคะ เดี๋ยวเขามีขั้นตอนกระบวนการแต่เชื่อว่าแน่สุดท้ายเนี่ยดีเก็ต้องรับเป็นคดีพิเศษเพราะว่ามันเข้าข่ายที่จะเป็นคดีพิเศษมูล,ลค่าความเสียหายก็โอ้โหทะลุเกินท้อุล้านสามร้อยล้านเป็นพันล้านจะหมื่นล้าน <Beast S 2> เข้าไปแล้วนะฮะตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของ DSI แต่ว่าทีนี้คดีมันก็จะไปอยู่ที่ D s i ไเนี่ยโอ้โหหลากหลายคดีมากเลยฮะพรลาทันค่ะก็หลายคนก็ต้องจับตานะคะตอนนี้มีคดีสําคัญสําคัญ ที่ส่งไปที่ DSI นะคะเป็นคดีที่เรียกได้ว่าสังคมจับจ้องอยู่ดีไอคอนก็รอติดตามความคืบหน้าธันวาคมนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนแล้วถ้าเกิดมีคดีของหมอบุญไปอีกนะคะก็จะเป็นถือว่าเป็นคดีสําคัญที่สังคมต้องจับจ้องอและมูลค่าความเสียหายไม่น้อยที่เดียวครับคือเรียกว่าพอคดีของหมอบุญเปิดมาตอนนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปช่วงเดือนที่ผ่านมาคดีทนายตั้มเนี่ยถือว่า จิบไปเลยนะจิบจิบไป,ไปเลยนะใช่เพราะว่าอันนั้นก็คือเป็นระหว่างกรณีบุคคลและบุคคลใช่ไหมฮะผู้เสียหายอาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้มูลค่าความเสียหายก็ไม่ได้เท่านี้